คิวการพูดคุยในเรื่องของราคาทองคำนะครับแนวโน้มที่ราคาเร่งตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องกะเกณฑ์กันไปด้วยนะครับกับเรื่องข่าวสารที่ทางเฟดนั้นอาจจะมีการลด คิว อี อ่า คิว ที นะครับมาตรการดึงงบดุลออกมาเนี่ยสูงกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐไปจนถึงการเร่งขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้เริ่ม กะเกณฑ์กันได้เปอร์เซ็นต์อาจจะเกิดขึ้นสองครั้งด้วยนะฮะจะเป็นยังไงต่อภาพราคาทองคำวันนี้เราพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับพิธีกรครับ
ครับได้ยินชัดไหมครับคุณวรุตครับ
ชัดเจนครับ
สัญญาณอาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับ ชัดเจนไหมครับคุณวรุตครับ
ได้ได้ยินครับได้ยินครับ
อ่าได้ยินได้ยินชัดแล้วนะครับเสียงเสียงชัดนะครับ
ได้ได้ยิน
อ่าได้ยินแล้วนะครับโอเคครับอ่าสอบถามถึงภาพรวมตลาดทองคำบ้างครับเมื่อวานนี้เหมือนกับมีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็ตลาดอาจจะมีการคลายกังวลไปหรือเปล่าหลังจากที่ภาพเมื่อวานนี้รับรู้ข่าวสารไปซะเยอะนะครับคุณวรุตครับ
ต้องบอกว่าทองคำค่อนข้างแข็งนะครับแม้ว่าการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์จะออกมาดีกว่าที่มีการคาดการณ์และก็ประเมินเอาไว้นะครับทำให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐแข็งค่ามากที่สุดในรอบสองปี บอนด์ยิลด์อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีเนี่ยแข็งพุ่งทะยานขึ้นนะครับแต่ทองคำก็ยังสามารถทำตลาดในแดนบวกได้นะครับส่วนหนึ่งนักลงทุนกังวลครับว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐจะเร่งของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ ห้าสิบ basis point ในช่วงเดือน มิถุนายนและก็เดือนพฤษภาคมเนี่ย รวมทั้งในส่วนของการขยับในส่วนของการเร่งปรับลดงบดุลจากปกติเนี่ยการปรับลดงบดุลน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านนะครับครั้งนี้เนี่ยเฟดใช้วิธีการปรับลดงบดุลเป็นเดือนละ เก้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าเม็ดเงินที่ถูกอัดเติมเข้าไปยังระบบเศรษฐกิจอาจจะมีสัญญาณของการออกมาอย่างรวดเร็วจนทำให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงนะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้ทองคำมีโอกาสย่อตัวได้
ครับ คุณวรุตครับคุณวรุตครับขออภัยนิดนึงครับอาจจะมีมีปัญหาที่เสียงนิดนึงนะครับ ยังยังไงรบกวนลองลองลองตรวจสอบไมค์นิดนึงได้ไหมครับเผื่อคุณผู้ชมอาจจะได้ได้ยินเสียงไม่ชัดด้วยเหมือนกันฮะ
ได้ได้ได้ยินไหมครับ
อ่ายังยังเบาอยู่นะครับยังไงรบรบกวนเพิ่มเพิ่มเสียงนิดนึงได้ไหมครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเราต่อต่อสายกันใหม่นะครับต่อระบบกันใหม่นะครับเดี๋ยวทีมงานกำลังตรวจสอบอยู่นะครับก็เป็นภาพของราคาทองคำนะครับที่ต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์แนวโน้มนะครับที่ทางเฟดนั้นมีการส่งสัญญาณออกมาด้วยเหมือนกันนะครับทั้งเรื่องการลดขนาดงบดุลแล้วก็อัตราดอกเบี้ยที่มีการเร่งตัวขึ้นนะครับน่าจะเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้อ่าคือก่อนหน้านี้ในคุณแบร์นาร์ดนะครับหนึ่งในคณะของเฟดก็มีการออกมาให้ข่าวแล้วนะครับช่วงหนึ่งนะฮะ ในช่วงที่หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะติดตามข่าวสารกันอยู่ตอนนั้นก็ยังยังติดตามกันอยู่แต่พอเกิดเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากขึ้นเมื่อวานนี้ตอนรายงานการประชุมเฟดเมื่อเดือนมีนาคมมันออกมา มันก็เป็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับว่าราคาทองคำแนวโน้มน่าจะมีการเอ่อเรื่องของดอกเบี้ยนะครับน่าจะมีแนวโน้มที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าพอมาเวทกับเรื่องของน้ำหนักด้านเศรษฐกิจมันก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ หลายๆคนก็ยังเข้าซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกันอยู่นะครับจากความไม่แน่นอนในจุดนี้เพราะฉะนั้นเองนะครับมันเป็นภาพที่สะท้อนความชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าเรายิ่งต้องอ่าสะท้อนนะครับในเชิงของความเชื่อมั่นกลับมาเลยนะครับในเชิงของการลงทุนทองคำนะครับน้ำหนักฝั่งไหนจะมีน้ำหนักมากกว่าในช่วงนี้นะครับเอาละครับเราพูดคุยกับทางคุณวรุตกันต่อเลยนะครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณทิติกรครับ
อ่าครับปรับเป็นรูปแบบการเข้าสายแบบนี้นะครับชัดกว่านะครับช่วงนี้นะครับ
<laughs> ครับ
คุณวรุตครับภาพของราคาทองคำครับช่วงหลังจากนี้จะเป็นยังไงครับจับน้ำหนักปัจจัยการลงทุนในช่วงนี้ครับ
ครับ เอ่อเรายังมองนะครับว่าทองคำเนี่ยแม้ว่าจะมีปัจจัยเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ปรับลดงบดุลของเฟดเข้ามากดดันนะครับ แต่เรายังประเมินครับว่าราคาอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงได้ไม่เยอะนะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ แม้ว่าวันนี้ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์จะออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือว่าประเมินเอาไว้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าราคาทองคำยังสามารถปิดตลาดในแดนบวกได้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนยังกังวลครับว่าภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือชะลอตัว หลังจากเฟดมีการเร่งในส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็การปรับลดงบดุลนะครับ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยได้รับอานิสงส์มีแรงเข้าซื้อพยุงเอาไว้ตลอดเลยครับ ทั้งนี้เนี่ยเอ่อเราก็ยังมองว่าในส่วนของทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะถัดไปเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งในส่วนของสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีวันหยุดทำการค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่เฉพาะไทยนะครับที่จะหยุดทำการในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีในส่วนของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ยุโรปที่เริ่มมีการหยุดในส่วนของช่วงเทศกาลวัน
ครับ
Good Friday ทั้งนี้เนี่ยตลาดเงินตลาดทุนในต่างประเทศในโซนเอเชียเนี่ยบางประเทศก็จะปิดทำการตั้งแต่ช่วงวันพฤหัสนะครับ
ครับ
ในส่วนของยุโรปสหรัฐจะปิดทำการในช่วงวัน ศุกร์ครับแล้วก็บางประเทศเนี่ยจะมีการปิดทำการต่อเนื่องไปยันจันทร์ถัดไปนะครับดังนั้นเนี่ยช่วงเทศกาลของวันศุกร์สุดประเสริฐหรือว่า Good Friday เนี่ยซึ่งจะต่อเนื่องไปยังช่วงเทศกาลอีสเตอร์ในสัปดาห์ถัดไปด้วยนะครับก็เลยทำให้ปริมาณการซื้อขายทองคำในช่วงปลายสัปดาห์หน้าเนี่ยค่อนข้างชะลอตัวหรือค่อนข้างนิ่งนะครับก็จังหวะเดียวกับบ้านเราที่ หยุดทำการในช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะลงก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ขึ้นก็อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลเท่านั้นครับ
อืมอืม ภาพสะท้อนออกมาเป็นแบบนี้แล้วเองเนี่ยน้ำหนักระหว่างทั้งสองปัจจัยตรงนี้เองเนี่ยครับถ้ามองถึงอนาคตถัดไปเนี่ยมันจะมีไปทางไหนได้มากกว่าฮะแล้วก็ยังมีปัจจัยเรื่องของจีนด้วยครับที่อาจจะเกี่ยวข้องต่อเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจตรงนี้นะครับ
ครับ ทาง YLG ยังประเมินนะครับว่าราคาทองคำเนี่ยปรับฐานหรือว่าอ่อนตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งจากยอดนะครับก็ถือว่าลงมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าราคายังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ เหนือระดับต่ำสุดก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับเรามองว่าณตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มแกว่งตัวเพื่อย่ำฐานหรือสร้างฐานนะครับถ้าทรงตัวรักษาระดับเอาไว้ได้เนี่ยยังมองว่าราคายังมีโอกาสดีดตัวแล้วก็มีการฟื้นตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ให้จับตาดูว่าบรรดายอดที่ราคาเขาเคยเด้งขึ้นไปชนเขาจะผ่านหรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะที่ราคา
ครับ ครับ
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นให้ดูบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับเป็นช่วงที่ราคาทองคำขยับและปรับตัวขึ้นไปชนแล้วมักจะเกิดแรงขายลงมานะครับถ้าสามารถผ่านหรือขึ้นไปยืนระดับดังกล่าวได้เนี่ยเรามองว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อทางนี้ยังแนะนำนะครับเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเพื่อลงทุนหวังจังหวะการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นก็ให้แนวรับในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคิดเป็นราคาเงินบาทก็ประมาณ สามหมื่นสามร้อย ถึง สามหมื่นห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ในส่วนของจุดทำกำไรก็แบ่งขายบางส่วนก่อนก็ได้ครับถ้าราคายังไม่ผ่านบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นราคาเงินบาทก็ สามหมื่นหนึ่งพัน ถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
อืมครับพอมาดูถึงเรื่องของสถานการณ์ค่าเงินด้วยนะครับช่วงนี้มีเรื่อง bond yield ก็มาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็เรื่องของแนวโน้มเงินเงินสหรัฐด้วยกับเงินบาทบ้านเราเนี่ยน้ำหนักหรือทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปครับมันมีผลต่อราคาในบ้านเราพอสมควรด้วยเหมือนกันครับตรงนี้ฮะ
ครับ ในระยะสั้นเนี่ยเนื่องจากทิศทางหรือเม็ดเงินของฟันโฟหรือนักลงทุนต่างชาติไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่มองว่าเป็นในส่วนของตลาดหุ้นที่ได้รับผลกระทบจากประเด็นสงครามรัสเซียกับยูเครนในระดับจำกัดนะครับก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีสัญญาณของการแข็งค่าหรือมีการขยับขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ยังมีความกังวลว่าหลังจาก ผ่านพ้นในส่วนของช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยเองเนี่ยอาจจะมีปริมาณปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นหรือมีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นครับความวิตกกังวลในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะทำให้ฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยชะลอการไหลเข้ามาเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยนะครับ เราจะเริ่มเห็นการอ่อนตัวและก็การปรับฐานลงมาของหุ้นไทยโดยวานนี้เนี่ยก็มีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมาแรงๆในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าฟันโฟก็เริ่มชะลอแล้วก็เริ่มปรับพอร์ตก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะหยุดยาวแล้วก็มีปัจจัยลบเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่จะกลับเข้ามากดดันในถัดต่อจากนี้ไปนะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทิศทางของค่าเงินบาทเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มค่อยๆอ่อนค่าหรือค่อยๆปรับตัวขึ้นถัดต่อจากนี้นะครับถ้าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหรือว่าตลาดหุ้นของไทยเริ่มเห็นสัญญาณของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงนะครับเราก็มองว่าการที่เงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ภายในประเทศครับ
อืมครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนนะครับครบถ้วนทุกด้านเกี่ยวข้องกับการลงทุนทองคำนะครับขอบคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ภาพของแนวโน้มราคาทองคำนะฮะที่เกิดขึ้นมาในช่วงนี้เองนะครับให้กรอบแนวรับแนวต้านไว้ทั้งไทยและก็ต่างประเทศนะครับใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับ